ทริปนี้พาไปลุยรีสอร์ทเปิดใหม่สุดหรูที่ซ่อนตัวอยู่ในหัวหินครับ เป็นรูปแบบ Luxury Pool Villa ที่มี onsen อยู่ข้างในด้วยนะ ไปดูความ luxu ของที่พักแห่งนี้พร้อมกับกิจกรรมของพวกเราที่ยกกันมาครบแก๊งเลยครับ กับผมเซมเที่ยวสุดตัวครับ ที่พักแห่งนี้ชื่อว่า Phukalini Luxury Pool Villa and Onsen ครับ ใหญ่โตเป็นเหมือนอาณาจักรเลยนะครับ คือจะเป็นพูลวิลล่าผสมกับรูปแบบของโรงแรมครับ มีพนักงานช่วยยกกระเป๋า มี reception นะครับ มี welcome drink เหมือนโรงแรมเลย ตรง reception นี่ก็แบบโอ้โหตกแต่งสวยงามมากเลยครับ ทริปนี้เรามากันทั้งหมด 6 คนเลยนะครับ อีกคนหนึ่งยังมาไม่ถึง เช็คอินเรียบร้อยก็มีน้องพนักงานขับรถไปส่งยังห้องพักครับ ที่พักเนี่ยค่อนข้างร่มรื่นเลยนะครับ แล้วแต่ละห้องนี่คือโอ้โหใหญ่โตอลังการมากครับ วันนี้เรามากันห้อง type 3ห้องนอนนะครับ เป็นห้องที่ราคาสูงสุดเลย
เย้สวัสดีครับผมนะฮะตอนนี้โอ้โหดูรอบๆไปไง นะครับผมเรามากันครบแก๊งเลยนะครับอยู่ที่ Phukalini นะครับเป็นแบบ Luxury Pool Villa นะครับของหัวหินนะเพิ่งเปิดได้แค่ต้นปีเองนะครับเข้ามาในนี้คือแบบอลังการมากนะครับอันนี้คือผมอยู่ในห้องที่เป็นแบบ3ห้องนอนนะครับคือแบบกว้างมากเลยอ่ะเหมือนเป็นแบบอาณาจักรเลยอ่ะข้างหลังผมนี่เปิดประตูเข้ามาเลยทางเข้ามาปุ๊บก็จะเจอสระว่ายน้ำแบบนี้เลยนะครับแล้วก็รอบๆข้างก็จะเป็นห้องวิลล่าต่างๆนะครับห้อง1ห้อง2ห้อง3ก็ว่ากันไปเราจะมีด้านหลังตรงนู้นตรงนี้นะฮะตรงนี้เลยก็จะเป็นออนเซ็นนะครับผมไปหัวหินพูลวิลล่ามาหลายที่เลยนะครับก็บางทีก็แบบพยายามจะแบบชูโรงอ่ะเอาแบบกิจกรรมบางอย่างเนี่ยเข้ามาแทรกในพูลวิลล่านะก็แบบบางที่ก็แบบติดทะเลบางที่เป็นแบบมวยทะเลบางที่เป็นแบบปลาเป้าบางที่เป็นอะไรแต่ที่เนี่ยก็คือเป็นออนเซ็นแล้วก็เป็นออนเซ็นที่แบบโอ้โหสวยมากนะครับแล้วก็น้ำร้อน40กว่าองศาน้ำร้อนตลอดเลยคือมาแช่เมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็เป็นแบบของเราเลย
น้ำดีมากน้ำอุ่นสบายมากเลย
อ๋อเหรออุณหภูมิมันเป็นยังไงเดี๋ยวก่อน
ประมาณ 42 องศาเซลเซียส
อุ้ยดีอ่ะ
โอ้โห เมนมาก
<laughs> เมนมาครับผมอดนะครับคนนี้ตอนแรกนึกว่าออนเซ็นเนี่ยเป็นแค่แบบส่วนกลางเนี่ยเดินเข้าไปใช้บริการกับเขาหลายๆคนอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่คือแบบเป็นออนเซ็นเฉพาะของห้องนี้เลยอะไรเงี้ยที่นี่ก็จะมีทั้งหมดประมาณ7 ยูนิตนะแล้วก็มีห้องพักเดี่ยวด้วยนะครับเป็น type ที่เขาเปิดมาใหม่อีก6ยูนิตรวมกันก็ประมาณนั่นแหละ13 ยูนิตมาพักได้มีรูปแบบทั้งแบบ1ห้องนอนนะครับแบบ3ห้องนอนแล้วก็แบบ4ห้องนอนสำหรับ Family ใหญ่ๆเป็นสไตล์แบบ luxury แล้วก็หรูหรามากแต่งสวยมากเลยนะครับของข้างในก็คือใช้แบบของดีๆทั้งนั้นเลยแล้วก็แบบพวกเฟอร์นิเจอร์วัสดุทุกอย่างดูใหม่เอี่ยมเลยนะครับเข้ามาแล้วแบบทุกคนแบบ happy ชอบกันหมดแล้วก็แบบตื่นเต้นมากเลยนะครับหลักๆที่ผมชอบเลยนะมันคือความ p r i v a t ของที่นี่บางทีเราไปที่อื่นเนาะบางทีก็อาจจะแบบเฮ้ยคนนั้นคนนี้มองเข้ามาเห็นหรืออะไรเงี้ยมันขาดความเป็นส่วนตัวไปหน่อยไงแต่ว่าที่นี่ก็คือแบบโอ้โหคือ เนี่ยเราอยู่ในบ้านของเรานี่คือเหมือนแบบเป็นอาณาจักรเป็นแบบ safe house อะไรเงี้ยเป็นแบบโอ้โหสวยมากนะครับแล้วก็แต่ละบ้านพักอะไรไม่มีใครเห็นกันเลยนะครับก็คือแบบส่วนตัวมากๆคือเป็น luxury pool villa ที่แบบดาราเขาก็มาแบบพักกันอะไรเงี้ยคนที่แบบต้องการความ private ไม่อยากแบบสุงสิงกับใครหรืออะไรเงี้ย
ผลิตภัณฑ์อาบน้ำและสระผมของที่นี่นะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์ของ ปานปุริ
อ๋อ
ปานปุริเขาจะดังเรื่องพวกสปาครีมอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นของคนไทย
เขามีบริการนวดในห้องพักด้วยนะครับให้แบบสบายๆตัวเลยแต่สำหรับเพื่อนนุ่นของผมนะครับยังไม่ต้องนวดก็สบายแล้วครับโอ้โหนอนเผยอปากด้วยนะฮะเซ็กซี่ฮะมีกระตุกเล็กน้อยนะครับแม่อะไรมันจะสบายขนาดนั้นและมื้อเย็นนะครับเราจัดเป็นเซตดินเนอร์ถึงห้องพักเลยครับคือเขาจะ set up โซนบุฟเฟ่ในห้องพักแล้วก็มีเชฟให้ด้วยเลยมีอะไรกินบ้างครับพี่วันนี้
พี่มีทุกอย่างยกเว้นขนตากับขนคิ้ว
ก็จะเป็นบาร์บีคิวแล้วก็ซีฟู้ดนะครับ มาจัดอยู่ในห้องเราเลยนะครับมีพนักงานมีโต๊ะมีเชฟนะครับต่างๆมาคอยดูแลแล้วก็บริการเลยมีส่วนของเครื่องดื่มด้วยนะครับโอ้โหแบบมาแบบจัดเต็มเลยนะฮะเรื่อง service ก็ค่อนข้างดีมากเลยนะเหมือนแบบเป็นแบบกึ่งๆโรงแรมเลยก็จะมี service มีน้องๆพนักงานอะไรเงี้ยคอยแบบเรียกได้24ชั่วโมงเลยอะไรกังวลแค่เรื่องฝนเท่านั้นลินฝนจะตกไหมลูก
ไม่น่าจะตกนะ
โอ้โหไม่มีความหวังเลยกู ปักตะไคร้ได้ไหมคนนี้
น้ำท่วมลาดกระบังแล้วนะ
รสชาติดีมากเลย
มันเปรี้ยวๆหวานๆอันนี้เป็นม็อกเทลหรือค็อกเทล
ใช่กินแล้วสดชื่น
แล้วเขามีอะไร
เป็นค็อกเทล
ค็อกเทลนี่เพลงอะไรดัง
หรอ
ไม่รู้เว้ย
คุกเข่า
อืม
กูคิดชื่อเพลงไม่ออกเป็นคนที่ไม่จำชื่อ
เปล่าบอกให้เจมาคุกเข่า
เนี่ยไม่เร็วเท่าเนี่ยอันนี้นะครับก็เราสามารถสั่งเครื่องดื่มให้กับเขาได้เลยนะจะสั่งอะไรกินก็กินได้นะครับ
เพลง
เอาเป็นยาคูปิโป้แล้วกันพี่
ขอเป๊ปซี่ใส่น้ำแข็งค่ะ
มึงไปเดินเนี่ยหยิบในตู้เย็นไป
เป็นมื้อที่ฟินสุดๆเลยนะครับคือเชฟกับบาร์เทนเดอร์เขาทำอร่อยมากนะครับทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเลยถ้าเราทำกินกันเองนี่ก็คงไม่อร่อยเท่านะครับแถมไม่ต้องคอยมาล้างจานด้วยครับ
อันนั้นคอหมูหรือซี่โครง
กูเนี่ยเหรอ
โถ่นุ่นมันรู้อ่ะมิ้น
อืม
จะเล่นมันรู้
มึงเล่นกูบ่อยแล้วคอหมูเนี่ย
คือรสชาติอร่อยกว่าที่เราเคยปิ้งกินกันมาเพราะว่าเรามีเชฟ
เหรออืม่
นี เรามีเชฟความแตกต่างจากพูลวิลล่าที่อื่นนะคะ
เพราะว่าปกติเราจะปิ้งกินกันเอง
ต้องปิ้งเอง อันนี้คือ luxury จริงๆ
แต่วันนี้
คือคนที่มาปิ้งก็เป็นเชฟ
มีเจ้าหน้าที่มาปิ้งให้เรา
ดูลายอาหารก็รู้ถึงความแตกต่าง
เออมีเชฟมาทำให้เรา
อาหารทะเลสดมากเลยค่ะ
ตัวหมูว่านุ่มมากไม่แข็งเลย ปกติเวลาไปกินบาร์บีคิวอ่ะหมูมันจะแข็งแล้วอ่ะมีรสชาติน่าจะผ่านการหมักมาหมูนุ่มอ่ะไม่แข็งอ่ะ
เราอยากรู้ว่าเป็นที่วัตถุดิบหรือว่าเป็นที่คนเขาย่าง
ด้วยต้องเลือกวัตถุดิบ
ทั้งสมันต้องเกี่ยวที่วัตถุดิบด้วย
เซตอาหารและค็อกเทลเนี่ยเป็นบริการที่เราซื้อเพิ่มเข้ามานะครับคือถ้าเรามีอาหารเนี่ยเรามาให้เขาทำก็ได้นะแค่ 1,500 บาทเท่านั้นเองนะครับทานกันเสร็จเรียบร้อยช่วงค่ำๆพวกเราก็พร้อมไปลงออนเซ็นกันสักหน่อยแล้วครับ โอ้โหเมื่อกี้ไปแช่น้ำร้อนออนเซ็นกันมา คือออนเซ็นก็น่าจะแช่กันตอนกลางคืนเนาะแบบว่าอากาศเย็นๆนิดนึงแล้วก็มาแช่ออนเซ็นกันหน่อยอะไรเวลาคนที่มานะก็คือแนะนำว่าไปแช่ที่มันเย็นๆก่อนนะ แช่ไอสระปกติก่อนแล้วก็ค่อยมาแช่ออนเซ็นนะมันเหมือนปรับอุณหภูมิอะแล้วก็แบบโอ้สบายตัวแช่ได้สัก10 นาที15นาที แล้วค่อยกลับไปที่แบบสระเย็นแบบรู้สึกแบบสบายมากเลยอ่ะมันแบบเวลาร่างกายมันโดนน้ำอุ่นร้อนๆเนี่ยแล้วบางทีไม่ต้องมานั่งเปิดรออะไรเงี้ยคือแบบเขาเป็นอุณหภูมิ 40 องศาแล้วเปิดตลอด 24 ชั่วโมงอ่ะคุณอยากจะไปแช่เมื่อไหร่ตี 2ตี 3อยากจะลงก็ลงไปเลยนะครับผมสบายมากสบายแบบขนาดที่ว่าแบบว่านอนนั่งคิดในชีวิตนี้ที่ผ่านมากว่าจะมาเป็นเที่ยวสุดตัวได้ขนาดนี้โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นนะครับผมแบบนอนสบายชิลมากนะครับตรงสระว่ายน้ำนะพวกกระเบื้องอะไรงานน่ะผมลองพยายามลองสังเกตรูปเลิบไปอะไรแบบมันไม่มีแบบพวก เขาเรียกอะไรแหลมๆมามิ้นมันแบบ <laughs> แบบมันแบบงานมันค่อนข้างละเอียดอ่ะมันจะแบบเป็นมนๆคือกลัวคนแบบไปโดนบาดหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบงานดีคือแบบ Luxury in detail นะใส่ใจในรายละเอียดสุดยอดเลย ตอนอาบน้ำก็ใช้ของแบรนด์ของ PAÑPURI นะก็จะแบบใช้ของดีทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่าเราก็จะนี่นะครับมีของทานมาด้วยนะครับเป็นโฟมล้างหน้าพกติดตัวมานิดนึงนะครับเราแบบชอบกลิ่นของทานอะไรอย่างเงี้ยเรามากันทั้งหมด5คนนะแต่ว่าไอจูนะครับผมจูเพิ่งมานะครับเพิ่งขับรถมาจากนครนายกเลยนะครับตอนนี้มันมาถึงมันก็กลับห้องแล้วก็ไปนอนเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันกับซีนสระว่ายน้ำสวยๆของที่นี่ครับ
Ready, set, lift off. Don't give it a second thought. Pack up your bags and let's get the fuck out of here. One night of making the hourglass stop. One night of letting the pressure come off. Finally, carefree. We'll do exactly what we want. No one can tell us that we're not immortal. Tonight we're immortal. Tonight, yeah, let's make a scene. We might be young, but at least we feel immortal. Tonight we're immortal. Immortal. Tonight we're immortal. We'll do exactly what we want. No one can tell us that we're not immortal. Tonight we're immortal. Tonight, yeah, let's make a scene. We might be young, but at At least we feel immortal. Tonight we're immortal. One night of making the hourglass stop. One night of letting the pressure come off. Finally, carefree.
ข้อดีของที่นี่ก็คือว่ามีสระเด็กด้วยนะครับ นี่ก็มีเด็กคนหนึ่งอยู่ในสระ
นมเด็ก
เล่นเองเลยเหรอ ไม่ให้ปล่อยให้กูเล่นเลย
โอเคนะครับผมอาบน้ำเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ก็นี่ข้างหลังนะโอ้โหสวยมากฟริงโอ้โหใส่เสียงเอฟเฟกต์เองนะครับผม มิ้นกำลังกินอะไรลูก <laughs> อันนี้ก็จะเป็นโซนเหมือนกับทานอาหารเช้านะสวยมากเลยเป็นห้องกระจกด้านหลังนะครับแล้วก็เห็นวิวสระว่ายน้ำของเราด้วยแล้วก็เขาก็จะเอาอาหารที่เซตไว้ตั้งแต่เมื่อคืนไม่ใช่อาหารที่สั่งไว้ตั้งแต่เมื่อคืน
นี่ค่ะเป็นใบ list ที่เขาจะให้เราตั้งแต่เมื่อวานแล้ว มาเที่ยวพูลวิลล่ายังไงให้เหมือนไปโรงแรม5 ดาว
เพื่อนแป้งเลอะทำไง โอ้โหผมบอกถึงความสนิท
ทริปนี้ก็คือมีจูมาด้วยนะครับนี่เป็นหลายคนถามถึงนะFC หลายคนนะครับผมถามถึงนะครับผม
หลัง
นี่อะไร
กางเกงในขึ้นมาเชียว
โอ้ยถกซะขนาดนั้น เผื่อแบบ FC ถามหาอะไรเงี้ย
ทำไมอยากเห็นนม
ชื่อของจูมีชื่อว่า มีรุนะรอดอมาแซะ
นี่
ไม่นะ
ลูกศิษย์กับอาจารย์ต้องอย่างนี้
นี่แก๊งนมทำ ดูแก๊งนมจริงไง
จริง
แล้วดูอาหารเหมาะกับหน้าด้วยอ่ะดูดิ
มึงดู ข้าวเหนียวขึ้นมา
จูนี่
<laughs>
ไม่พอดี
กินอาหารเช้ากันเสร็จเรียบร้อยเราก็ไปเดินสำรวจรอบๆของวิลล่ากันหน่อยครับเขาจะมีจักรยานให้ขี่เล่นด้วยนะครับมีพื้นที่ส่วนกลางเป็นเหมือนสวนหย่อมขนาดใหญ่เลยนะครับร่มรื่นมากๆและมีแต่ต้นไม้เต็มไปหมดเลยและก็จะมีส่วนของสนามเด็กเล่นด้วยนะฮะโอ้โหตรงนี้นะฮะมีแต่เด็กโข่งไปเล่นกันนะครับ3คนแก๊งนี้น่าไม่ให้นะฮะแต่ใจรัก
แก๊งเด็กทำไมนะ
ไม่ได้แบ่งจากหน้า แบ่งจากนม
ว่าไงนมได้ค่ะนมเด็ก
ไอตัวนั้นก็ยังไม่หยุดนะฮะ
ที่พักท้ายที่2เนี่ยก็คือที่พักแบบ4ห้องนอนครับซึ่งราคาถูกกว่าแบบ3ห้องนอนที่เราอยู่ด้วยนะครับเพราะว่าเฉพาะ3ห้องนอนเท่านั้นที่มีออนเซ็นครับที่นี่ก็จะมีห้องทานข้าวห้องนั่งเล่นใหญ่โตเลยแล้วก็มีส่วนกลางเป็นสระว่ายน้ำคล้ายๆห้องพักเราเลยนะครับห้องพักเนี่ยก็จะมีทั้งหมด2ฝั่งนะครับฝั่งละ2ห้องรวมเป็น4ห้องตกแต่งได้สวยมากพักได้หลายคนเลยนะครับเวลามาที่เนี่ย
ห้องนอนก็จะมีแบบสีเหลืองด้วยนะ ซึ่งแบบปกติสีเหลืองอ่ะมันค่อนข้างยากนะ เวลาแต่งออกมาให้มันสวย เวลาเข้าไปแล้วแบบมันดูผ่อนคลายดูแบบสบายๆชิลๆดี แล้วก็ถ่ายรูปดูแบบสวยดีด้วยนะครับถือว่าแบบบรรยากาศดีมากแล้วก็ส่วนตัวมากเลยนะ โดยส่วนตัวเราชอบความเป็นแบบส่วนตัวและ private ของที่นี่มันเหมือนเป็นแบบ safe house เป็นแบบคลับแบบอะไรเงี้ยของเราเลยมันใหญ่โตมากครับ ห้องที่เราไปถ่ายเมื่อกี้นะครับสองห้องนั้นก็คืออีก 2 ห้องนึงอ่ะก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลย ก็คือเหมือนกันแหละนะครับเพียงแต่ว่ากลับฝั่งกันเท่านั้นเองนะครับก็เลยมีทั้งหมด 4 ห้องนอนนะครับแล้วก็มีห้องนั่งเล่นกับห้องกินข้าวห้องนี้ครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูห้องที่เป็นแบบ 1 ห้องนอนนะคือสำหรับคนที่มาแบบ 2 คนเงี้ยก็มาได้นะครับมาแค่แบบเหมือนเรามาโรงแรมเงี้ยนะเหมือนมาแค่ 2 คนก็ที่นี่ก็แบบรองรับเหมือนกันครับ
สำหรับใครที่อยากมา private แบบ 2 ต่อ 2 นะครับ ที่นี่ก็จะมีวิลล่าแบบ 1 ห้องนอนนะครับ เป็นท้ายสุดท้ายมีทีวีจอใหญ่ โซนห้องน้ำโซนนั่งเล่นมองวิวเพลินๆ กับอ่างอาบน้ำไว้แช่ตัวสบายๆเลยครับ private สุดๆครับตรงนี้เป็นโซนใหม่นะครับที่เขาเพิ่งเปิดตัวเองด้วยครับ
ชอบตรงที่ตรงนี้มันดูเป็นแบบญี่ปุ่นอ่ะ ทำแบบดูสวยมาก โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ร้านอาหารนะฮะมาซิแพนคาเฟ่ก็จะเป็นร้านอาหารบวกกับเป็นพวก restaurant ด้วยนะ มีแบบ lunch กับดินเนอร์อะไรเงี้ย เราก็เลยมาแบบว่ากินข้าวกลางวันกันที่นี่นิดหน่อยดูบรรยากาศดีนะ แล้วก็ริมถนนด้วยครับไป
มาสิแปงนี่แปลว่าอะไร
ฮะ
มาสิแปงแปลว่าอะไร
ถามใครอ่ะ
ถามใคร
ถ้ามาสิแม่มึงนี่แปลว่าอะไร
มาสิแม่มึง
บอกเลยว่าร้านนี้ปังมากครับพอเปิดเข้ามานี่มีแต่ขนมปังทั้งนั้นเลยปังทั้งร้าน และมีเค้กทำเองนะฮะหน้าตาน่ากินมากๆครับบรรยากาศดีนะมีชั้น 2 ด้วย เวลาสั่งชาเนี่ยเขาก็จะมีนาฬิกาทรายมาให้ไว้จับเวลาด้วยนะครับส่วนของผมนะครับพนักงานเขาก็เดินมาบอกครับว่า
สตรอเบอรี่ได้แล้วค่ะ
โอ้ไม่ใช่สตรอเบอรี่ครับเป็นสตรอเบอรี่
สงสารเขาอะ เซ
พี่ขอให้ญาติตบได้
อาหารเขาเนี่ยอร่อยใช้ได้เลยนะครับ จะเป็นสไตล์แบบยุโรปหน่อยนะฮะ ลูกค้าที่เข้ามาที่เนี่ยผมเห็นก็เป็นฝรั่งเยอะเลยเหมือนกันนะครับ อิ่มหนำสำราญทั้งคาวแล้วก็หวานเลย จากนั้นนะฮะเราก็กลับมายังที่พักของเรานะครับ เอาจริงๆ ถ้าไม่ได้ออกไปกินอาหารกลางวันนี่แทบจะใช้ชีวิตอยู่ในที่พักนี้ได้ตลอดเลยนะครับ และมิ้นเองนะฮะนางก็ไปออกกำลังกายด้วยนะครับ เพราะว่าที่นี่เขามีห้องฟิตเนสให้นางด้วยครับ
ตอนนี้ก็กลับมาที่บ้านพักเรียบร้อยแล้วนะครับ มิ้นนางก็ไปออกกำลังกายนะครับ ที่นี่ก็มีแบบฟิตเนสให้ออกกำลังกายด้วยนะครับ ไปวิ่งลู่วิ่งอะไรเงี้ยปั่นจักรยาน หลายคนถามว่าแบบว่าทำไมดูแบบสุขภาพดีพวกนี้มันก็แบบนะ ก็คือต้องยอมรับว่ามันออกกำลังกายหนักนะครับ ส่วนของผมนั้นก็ <laughs> กินให้เรียบ
อยากหุ่นแบบนาฬิกาทรายแต่เป็นได้แค่นาฬิกาปลุก และดินเนอร์เย็นนี้นะครับ เราก็สั่งกันเป็นแบบ à la carte นะครับ ทางพนักงานเขาเนี่ยก็จะมาจัดสถานที่ตกแต่ง set up ให้แบบพร้อมทานเลย แล้วก็ set up ในส่วนของคาราโอเกะไว้ให้ร้องด้วยนะครับลำโพงไมค์ต่างๆ นี่คือใช้ของดีเลยครับ
ปกติเวลาไปร้องคาราโอเกะนะครับก็จะแบบว่า
ไงแบบบางทีแบบลำโพงไม่ค่อยดีแล้วก็แบบชอบหอน แต่เนี้ยมันไม่หอนนะ ดังขนาดนี้ก็ยังไม่หอนเหรอ หอนสิ หอนไม่หอนวะ โอ๊ยทำยังไงก็ไม่หอน เดี๋ยวกูหอนซะเองเลย อาหารเขาเนี่ย set up มาแบบอลังการหน้าตาคือแบบโอ้โหน่าทานมากเลยครับ เขาจะใช้สับปะรดนะครับ ซึ่งเป็นผลไม้ในพื้นที่เนี่ยมาประดับประดาตกแต่งให้สวยงามด้วยครับ คือเวลาที่ร้องเพลงลง YouTube นะครับ ก็ จะโดนลิขสิทธิ์ถ้าเกิดว่าเราร้องแบบว่าตรงกับ ทำนองมากเกินไป
ต้องร้องยังไงต้องร้องยังไง
เราต้องร้องว่า ฉันเดินหลงทางไม่มีผู้คน
ก็ยังโดนอยู่
มาหาเธอโดนอยู่แบบไหนไม่โดน
เดิน ไป
ก็ขาเธอ อีกวิธีหนึ่งก็คือว่าเราก็ต้องแบบแปลงเพลงไปเลย แปลงเนื้อไปเลย หัวใจดังไฟ สุมสวงทะลวงตัวฉัน
เหมือนนี่เลยอะ
อะไร
เหมือนแบบว่ามีเมียอินเดียแบบคนอินเดียแม่งมีเมีย
กูวางกล้วยก่อน
คนอินเดียมีเมียสี่เงี้ยเหรอวันนี้อู้มีอะไรจะพูด
สี่
ที่อย่างที่นี่แหละเฮียแต่ว่า
อยู่ๆก็โยนมาเลย
ที่นี่มันจะเป็นพูลวิลล่าที่ เอาข้อดีของโรงแรมอะมาใส่ก็คือมีเรื่องของ service มีนั่นนู่นนี่เข้ามาที่แบบเรียกได้แล้วก็มีแบบอาหารมาเสิร์ฟตอนเช้าตอนเย็นก็มีอย่างเมื่อวานที่กูรีโมทที่เขาเอามาแล้วเขากลัวว่าถ่านจะหมดเขาก็มี
ถ่านสำรอง
ผ่านออกมาให
ถ่านสำรองมา
วางไว้ให้
้
ให้น่ารักมาก
เรื่องความสะอาดเขาแบบ
เออสะอาดใช่
ดีสะอาดเลย
อ๋อ
คือเหมือนแบบเหมือนโรงแรม
เฟอร์นิเจอร์ก็ใช้ดีเฟอร์นิเจอร์ใช้ของดีๆทั้งนั้นเลย
ใช่
Luxury หมด
ค่ะ
เอามึงสองคนมาด้วยกันเปล่าอ่ะ
<laughs> แล้วก็ในห้องมีปลั๊กรูปลั๊กเยอะม
อ่ะ
เยอะมาก
ากเออคือแบบไม่ต้องมาแย่งกันใช้ไม่ต้องพกสายพ่วงมา
ใช่ใช่ใช่ชอบชอบชอบ ออนเซ็นชอบออนเซ็น
จริงๆกูชอบ onsen มากกว่าแต่ว่า
ออนเซ็น
อันเซนคืออะไร
อันเซนน่ะเรา ยังไงไหน
อันเซน
Unfriend ดีกว่ากูอยาก unfriend มึง
เอาไปเซนคือไม่เซน
อ่ะออนเซ็น
เฮ้ย แล้วก็เหมาะกับผู้สูงอายุ
ก็คือระหว่างห้องนอนกับโถงห้องน้ำอ่ะจะมีทางสไลด์ใช่มันไม่เป็นขั้น
มันไม่เป็นขั้น มันไม่เป็นขั้นเป็น slope
แล้วก็ทางขึ้นข้างหน้า
ใช่ก็มีทาง
พวกนี้ก็คือสำหรับแบบวีลแชร์ได้
ใช่
เออมี slope ให้ตลอด
คือสะดวกสบายสำหรับผู้สูงอายุ
กูชอบครีมอาบน้ำชอบยาสระผม
ใช่
อ๋อครีมอาบ
ชอบ
อ๋อแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่
น้ำ
กูชอบหมดเลยกลิ่น
ใช้
เรียนผลิตภัณฑ์ที่ใช้
หอมมะลิอืม
มาจากปันปุริ
พันบุรี
ผ่านปุรี
ปันปุริ
มาจากปานบุรีเลยไหมล่ะ
ก็แนะนำว่าให้เอาขวดเล็กๆมากันด้วยนะครับ
แล้วก็มาแบ่งกลับบ้าน
อุบาทอันนั้นไม่ได้
ทำไมเป็นคนอย่างนี้วะพวกมึงทีวีเขาดู Netflix ได้ด้วย
สระว่ายน้ำก็มีให้ทั้งสองที่
มีสระว่ายน้ำดีสะอาดรับรู้ได้ถึงความสะอาดไม่แสบหน้าไม่แสบตาเออ้คือแบบเล่นได้ตลอด
ดำผุดดำว่ายได ราคาก็ไม่ได้สูงมากเพราะปกติถ้าสมมติเราไปตามโรงแรม5ดาวแล้วเราจองเป็นห้องพักที่พูลวิลล่า
โอ้
บางที่อ่ะราคา
ก็อาจจะ 20,000ได้
ถึงหลักแสน
เออ
มี
อ๋อ
นี่เป็นหลักแสนอะ
แล้วก็ดู private ด้วย
คือแบบ
ใช่ดู private ไม่
การเข้าออกต้องใช้คีย์การ์ดอย่างเดียวเท่านั้น
ใช่
อ๋อ ต่อไปนะครับทิ้งท้ายอ่ะจูครับมีอะไรจะพูด กูอยากโยนไปงั้นนั่นแหละกูอยากให้มึงออกกล้อง FC กูเยอะ
เออเขาถามหามึงเยอะมากเลย คุณจูไปไหน
คุณจูไปไหนคุณีจูเซ็กซี่
เง้ย
ถือเป็นที่พักที่คุ้มค่ากับการมาพักผ่อนแบบส่วนตัวส่วนตัวสำหรับกรุ๊ปเล็กๆเลยนะครับยังไม่จบเท่านี้นะครับเพราะว่าเราเนี่ยเดินทางไปยังคาเฟ่ใกล้ๆต่อไปที่นี่ก็คือ Total Bay หัวหินครับเป็นคาเฟ่แล้วก็ที่พักในตัวด้วยนะครับมีเค้กแล้วก็ขนมต่างๆมีอาลัวรูปเต่านะครับเข้ากับคอนเซปต์ของที่พักเขาเลยคาเฟ่ของเขาเนี่ยจะอยู่ตรงกลางบ่อบัวเลยนะครับคือที่นี่เป็นบ่อบัวเก่าแล้วเขาก็ renovate ใหม่ซ้อนทับที่เดิมเลยด้านหน้าเลยเป็นคาเฟ่และด้านในเนี่ยก็เป็นโซนที่พัก4หลังครับอาหารและของหวานเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ eco แบบ healthy เลยนะครับรสชาติดีเลยโดยเฉพาะตัวไอติมมะพร้าวราดคาราเมลถ้วยนี้ครับมีน้องพิทบูแล้วก็มุมถ่ายรูปสวยๆตามจุดต่างๆเพียบเลยครับทริปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเที่ยวหัวหิน3วัน2คืนกับที่พักลับๆเปิดใหม่ Phukalini และก็คาเฟ่ต่างๆครับขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับผมเซมเที่ยวสุดตัวครับ
ทำไมไม่เข้าไปถ่ายใกล้ๆอ่ะ
เขิน
เขินหรือกลัวโบละลาย เท่าไหร่
ตัวไหน
สองตัวนี้
น่าจะฟรีนะ ฟรีเบรคฟาสต์ด้วย
น้อง
เห็นฝั่งนู้นปะ
ที่อยู่ในตู้กระจกเท่าไหร่ แถมแฟบกูยังเอาแฟบเลย
รสชาติดีค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาเริ่มธรรมชาติมากขึ้นนะเว้ย
เก่งแล้วเดี๋ยวนี้
ลงโทษ
ไม่ใช่หน้านะที่ธรรมชาติ
หัวนึกอยากโดนด่า
ตัดมาตัดเอง โปะหน้าไว้
ชุดอาบน้ำของที่นี่นะคะ ใช้ของปานปุริด้วย
ข้างในอาจจะเป็นแฟซ่าก็ได้
ว่าเซม อันนี้แค่ตัวล้างมือกับโลชั่น
อ๋อ อ้าว
กูพูดผิดแล้วเอาใหม่
ชื่อว่าอะไรนะ
มาริบู ถามพี่เขาสิชื่ออะไรนะคะ
ปีหน้า
พีน่าโคลาด้าครับ
โคโรนานี่เป็นไวรัสหรือเปล่าวะ
พีน่าฟลอริดามันโคโรนานั่นมันโคเอล่า
นั่นมันโคโรนาถูกแล้วโคเอล่ามันหมี
โคอาล่า
เยอะ อะไรเหรอ
ไปไหนวะ
กุ้งยังไม่ตาย
ไม่เป็นไรมันเวลาเรากินเรากินเปลือกมันเรากินเนื้อมันเราไม่กินเปลือกมัน
ถ้าเป็นพวกนุ่นน่ะจะทำแบบนั้นแหละ
หล่นก็ไม่เป็นไร อันนี้เป็นคนตรงๆนะ
ได้เร็ว
ถ่ายแล้ว
เร็ว
หนาวแล้วปากม่วงขนาดนั้นอ่ะ
เล็บก็ม่วงด้วย
ตายมาแล้ว3 วัน
เวลาลงคลิปนะครับก็มีหลายคนทักมานะมีเรื่องแบบการแต่งตัวแฟชั่นนะครับแต่งมาจากไหนอะไรเอามาจากไหนที่ไหนอะไรเงี้ยขอที่มงที่มานะครับแค่แว่นนะครับปาไป4 อัน มีคนหรือสับปะรด ตามเยอะอะไรขนาดนั้นวะ
เดินขึ้นมาเดี๋ยวจะเริ่มถ่ายตีนก่อนนะอ่ะเริ่มแล้ว
ตีนทาเล็บแดง ตีนทาเล็บแดง
โอเคก็สำหรับช่องทางการติดต่อเดี๋ยวผมทิ้งไว้ข้างล่างอามินทิ้งไว้ข้างล่างใช่ไหม กูหมดเลยทิ้งไว้ข้างบนก็ได้ทิ้งไว้ข้างบนชีดโอเคเดี๋ยวใครชอบเดี๋ยวไปติดต่อกันเดี๋ยวผมทิ้ง contact ไว้ให้ใน description ด้วยนะครับโอเคคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย
สองคนนี้เป็นใบ้เนี่ย